สวัสดีครับพี่น้อง บ่าว ณรงค์มาอีกแล้วครับ มื้อนี้มีเมนูเด็ดครับมื้อนี้ สิพา ลาบปลาครับ ปลาปลาทะเลเด้อพี่น้องเด้อ ปลากระบอก เคยกินบ่ครับ อย่างแซ่บครับ เดี๋ยวมื้อแลงสิพาไปย่างตลาดพระใหญ่ครับ สิพาพี่น้องไปเบิ่งพระใหญ่เด้อ มื้อแลงพ้อกันครับ
มันเอาเองดู
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาถึง พระใหญ่แล้วนะครับ สิพาเบิ่งพระใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเห็นบ่ครับพระใหญ่ มาแล้วก็ขึ้นไปไหว้เพิ่นนะครับ มาเบิ่งบรรยากาศรอบพระใหญ่เด้อพี่น้องบัด โอ้ย พี่น้องเอ้ย ไปตลาดพระใหญ่มาก็บ่มีปลากระบอก มื้อนี้สงสัยสิเปลี่ยนเมนูแล้วพี่พี่น้อง เปลี่ยนเมนู สิเฮ็ดไก่ใต้น้ำสู่กินครับพี่น้องบัด เคยกินบ่พี่น้อง สูตรเด็ดครับสูตรเด็ด เดี๋ยวครับจักหน่อยจักหน่อยนึ่งข้าวแล้วก่อนครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดสู่กินแซ่บๆครับ
มาพี่น้อง สิพาเบิ่งวัตถุดิบมื้อนี้ครับบาดนี้ พริกไทยดำครับ พริกสดเด้อครับ พริกแห้ง กระเทียม ข่าครับพี่น้องข่า ใบบักกูดครับใบบักกูด อันนี้หัวขิงไข่เด้อพี่น้องหัวขิงไข่ คนไทยก็สิเอิ้นตะไคร้แหละครับพี่น้อง อันนี้ของแซ่บครับของแซ่บแซ่บหลายแซ่บหลายครับใบกะเพรา อันนี้ ผักชีต้นหอมไว้ทางห้อยหนาเด้อพี่น้องห้อยหนา โอ้ย เตา ทาโกยากิครับ ซื้อไม้เมียเฮ็ดไปขายครับพี่น้อง โอ้ไม่ออกแก้วไม่ออกแก้ว ออกซื้อบ่ได้ เดี๋ยวเพิ่นสิด่า เนี่ยพี่น้องหนึ่งเขาอยู่หนึ่งเขาอยู่ รอแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวเสียดสุเบิงพี่น้องเสียบเสียบ พี่น้อง สิพาเบิ่งครับ จังใดคือได้ชื่อว่าไก่ไต่น้ำมันเป็นมาจังซี่แล้วครับเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เด้อ หม้อหนึ่งมีน้ำเครื่องๆเด้อพี่น้อง แต่ไก่อะอยู่ข้างล่างพี่น้อง มันเลยเป็นไก่ไต่น้ำ เบิ่งพี่น้อง หน้าตา เป็นตาแซ่บบ่ครับ นี่ครับสูตรเด็ด หน้าตาออกมาแล้วไก่ไต่น้ำมันเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องมามาพี่น้อง ตักใส่ถ้วยกินแล้วเด้อบัด